เป็นไรอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ จืดไปเนาะ พี่ครับ เอาหม่าล่าไปอุ่นให้หน่อยครับ แล้วเติมเกลือให้ด้วยนะครับ
ยุ้ยไม่อยากกินข้าวข้างทางแล้วอ่ะ คนก็เยอะ เสียงก็ดัง เมื่อวานนุกเขาไปกินสุกี้มา เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะ ยุ้ยก็อยากไปกินแบบนั้นบ้าง
เมื่อวาน ร้านที่นุชไปกิน อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นุกเขาบอกว่าอร่อย ก็ต้องอร่อย เขาเป็นสายกินเลยเนี่ย อีกอย่าง เขายังแนะนำเนื้อสไลด์ของร้านนั้นเป็นพิเศษด้วยนะ พูดถึงน้ำลายก็เต็มปากแล้ว เราไปกันเลยไหม
ไป เชิญครับ ไหนบอกชอบกินไงเนี่ยกินเยอะๆเลย
เนโก้กินด้วยนะ อาหารที่เนี่ยอร่อยมากเลย
ไม่มีอะไรพิเศษเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ แพงเป็นพิเศษ
แหม อร่อยก็พูดมาตรงๆเถอะ แต่ว่าเนทไม่มีเงิน
กูเป็นเล่นเนทจะไม่มีเงินได้ไง น้อง เกี๊ยวทอดจานหนึ่ง
เออ ทำไมเนทไม่พายุมากินอาหารข้างนอกทุกวันอ่ะ
ก็เน็ตอ่ะอยากให้ยุ้ยอยู่กับพ่อแม่เป็นนานๆ ก่อนที่ยุ้ยจะมาแต่งงานกับพี่
ใครบอกยุ้ยจะแต่งงานกับเนท
กินเข้าไป
งั้นต่อไปเรามากินที่นี่อาทิตย์ละ2 ครั้งดีไหม ไม่สิ เรามากินที่นี่อาทิตย์ละ4 ครั้งเลย
ได้สิ ถ้ายุ้ยไม่เบื่อซะก่อนนะ
เหมือนก็เปลี่ยนร้านไง
ฮัลโหลที่รัก
เลิกงานยัง ไปกินข้าวด้วยกันไหม
วันนี้เหรอ วันนี้คงไม่ได้อะนี่มีทำโอทีต่อ แล้วเจ้านายจะพาไปเลี้ยงข้าวบ้านของอีก
ทำไมให้เนททำโอทีทุกวันเลย ยุ้ยแทบจะไม่ได้เจอเนทแล้วนะ
เอาเป็นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวได้พาไปเลี้ยงร่างเดิมอีก
ก็ได้ งั้นยุ้ยไปกินข้าวกับนุกแล้วนะ
จ้า แล้วก็กลับดึกละ
รู้แล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยุ้ย ดูพนักงานขับแก๊ปคนนั้นสิ เหมือนเน็ตมากๆเลยนะ ยิ่งดูก็ยิ่งเหมือนน่ะ เราขับรถไปดูใกล้ๆกันดีกว่าไหม
เนท
ยุ้ย ยุ้ยมาได้ไงเนี่ย นี่ไม่ยังคิดเลยนะ ว่าวันหนึ่งอาจจะได้ส่งออเดอร์ให้ยุ้ยอะ
ยุ้ยไม่อยากกินซุกี้แล้ว ยุ้ยอยากไปกินข้าวข้างทาง ขอโทษนะ
ไม่เอาสิ นี่จะให้เจ้าหญิงของเนทไปกินร้านข้างทางได้ไง ร้านอาหารอร่อยๆแถวนี้เนทรุ่นหมดเลยนะ เอาไอ้เนทจะพายุ้ยไปกินทุกร้านเลยนะดีไหม
ไม่ไปแล้ว ยุ้ยจะไปกินข้าวข้างทางกับเนท
ไม่เอานะ ไปกินข้าวกับนุกได้ละ
ไม่ไปยุ้ยจะไปส่งข้าวกับเนท
จริงนะ ไป พี่เอกครับทางนี้ครับเชิญนั่งก่อนครับพี่
มา
พี่เอกครับพี่เอกอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับอันนี้เป็นแค่ร้านแรกเองนะครับพี่เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่น วันนี้ผมขอเป็นเจ้าภาพเองนะครับพี่
ไม่เป็นไรผมกินแล้วก็ได้
ไม่ได้สิครับพี่ นานๆผมจะเชิญพี่ออกมาได้สักทีอ่ะ ผมขอเป็นเจ้าภาพดีกว่า
มา
พี่ลองชิมดูเกี๊ยวร้านนี้อร่อยมากเลยพี่ นี่ครับ
ของเกียว เออเฮียได้คุยเรื่องคุณกับจงให้ผมฟังแล้วนะ คุณจงนอกจากอายุงานจะเยอะกว่าคุณแล้วอย่างอื่นสู้คุณไม่ได้สักอย่างเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเข้าไปคุยกับเฮียอีกทีแล้วกันเรื่องตำแหน่งรองผู้จัดการเนี่ย ปล่อยให้มันว่างอยู่นานๆแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่อง
งั้นก็ต้องขอบคุณพี่ล่วงหน้าเลยนะครับมาครับพี่ชนแก้ว
เรื่องเล็กนะ มา
พี่ขอโทษนะครับขอไปรับสายก่อนนะครับพี่
ไปเลย
ฮัลโหลว่าไงคุณ มีอะไรหรือเปล่า ที่ผมกินข้าวพี่เอกอยู่นะ เออ แล้วเรื่องที่ผมจะได้เป็นรองผู้จัดการบริษัทอ่ะ ผมดูแล้วมีโอกาสสูงมากเลยนะ
แล้วคุณจะกลับเมื่อไหร่เนี่ย คุณไม่ได้อยู่กินข้าวกับฉันมาเดือนนึงแล้วนะ
วันนี้คุณดึกหน่อยอ่ะ ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้ผมกินข้าวกับคุณนะ
งั้นพรุ่งนี้เราไปกินข้าวร้านข้างทางร้านเดิมนะ ไม่ได้ไปนานเลย
ได้ แค่นี้ก่อนนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ นะครับ พี่ผมขอไปรับสายก่อนนะครับพี่ มีอะไรอีก ถ้าไม่โทรมาจะมีใครตายไหม
ไม่มีไร ฉันแค่จะบอกคุณว่าดื่มน้อยๆหน่อย คุณเป็นโรคกระเพาะอยู่
ดื่มน้อยๆกันเหรอ ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ดื่มกับพี่เอเต็มที่อ่ะงานผมมันจะสำเร็จไหมฮะ
แต่คุณก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย
ผมรู้ตัวเองดี ทุกวันนี้ที่ผมทำอยู่อ่ะ ไม่ใช่เพื่อครอบครัวหรือไง
คุณก็บอกว่าเพื่อครอบครัวตลอด คุณลืมไปไหมว่าครอบครัวนี้ยังมีฉันอยู่
แค่นี้ก่อนแหละกลับไปค่อยว่ากัน
เอ็ด พี่กลับก่อนนะเว้ย
พี่ผมคุยโทรศัพท์ก่อนพี่
แล้วเนี่ยคุณจะกลับเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่กลับแล้วเว้ยกลับแล้วเว้ย เหมือนเดิมนะพี่
อ้าวมาแล้วน้อง ไม่มานานเลยนะมาคนเดียวเหรอแฟนล่ะ
ทะเลาะกันนิดหน่อยครับพี่
ไหนลองเล่ามาสิทะเลาะกันเรื่องอะไร
งานยุ่งครับพี่
งานยุ่ง ดีเลย งั้นปิ้งย่างนี้ก็ไม่ต้องกินแล้วนะ ผมจะปิดร้านละ น้อง น้องมีชีวิตอยู่เพื่อหาเงิน หาเงินให้กับเจ้านาย สร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนร่วมงาน และสร้างความสุขให้กับคนอีกมากมาย จนลืมและละเลยคนในครอบครัวไปแล้วด้วยซ้ำ ส่วนผม มีชีวิตอยู่เพื่อดูแลคนในครอบครัว และทุกวันผมแค่มีหน้าที่ทำให้คนในครอบครัวมีรอยยิ้ม มีความสุข แค่นั้นก็พอแล้ว หาเงิน เงินมีวันหาหมดไหม งาน เมื่อไหร่จะทำหมดสักที ทำไมต้องมีชีวิตคู่ล่ะ ก็เพราะกลัวเหงา กลัวอยู่ลำพังไม่ใช่เหรอ แล้วดูตอนนี้สิ มีชีวิตคู่ ก็ยังต้องเหงา ต้องอยู่ลำพังเหมือนเดิม แล้วจะมีชีวิตคู่ทำไม
คุณกลับมาแล้วเหรอ เมื่อกี้ฉันฝันร้าย ฉันฝันว่าคุณไม่รักฉันแล้ว
ไม่รักได้ไง มาก่อนหน่อย
งั้นพรุ่งนี้คุณไปกินข้าวกับฉันนะ
โอเคครับ